สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ต้าครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
ครับผม พี่ต้าบาร์บี้ครับอยู่นี่ที่อุดรธานีนะครับ เก้าสิบห้าจุดห้า Gift Angel นะครับ
ครับผมสวัสดีครับชาวอุดรครับ
ครับผม ครับผม เป็นไงบ้างครับพี่ต้าครับหายไปรู้สึกนานมากพอสมควรเลยนะครับ
ครับ ก็ประมาณแปดปีกว่าๆครับผม
แปด แปดปีกว่าๆนี้พี่ต้าไปซุ่มทำเพลงหรือว่าไปทำอะไรยังไงอยู่ครับ
เอาความจริงหรือว่าเรื่องเรื่องสร้างภาพครับ
<laughs> แล้วแต่พี่ครับ <laughs> เอาเอาความจริงครับพี่ความจริง
เอาเอาเอาสร้างภาพก่อนแล้วกันถ้าแปดปีเราไปสั่งสมประสบการณ์เพื่อให้งานออกมาดีแต่ว่าเรื่องจริงคือว่าเรามัวแต่
เอาตั้งภาพก็ได้พี่
มัวแต่มัวแต่ขี้เกียจอยู่ครับ
อ่าฮะ ครับผมพูดถึงเรื่องของของการกลับมาครั้งนี้พี่มีการเปลี่ยนแปลงนักดนตรีหรือว่าเอาใครเข้ามาเพิ่มยังไงบ้างครับ
ครับผมก็มันมีสมาชิกเก่าครับคือคุณยูริครับคนหนึ่งส่วนที่เหลืออีกสี่คนครับคุณนัท
ครับ
คุณเจคุณอ๋อคุณขวัญเนี่ยเขาเข้ามาร่วมสนุกกันครับผมก็แต่ทั้งสี่คนที่มาใหม่เนี่ยเขาอยู่กับผมมานานแล้วครับเพียงแต่ว่า
อ๋อฮะ
เรายังไม่เสร็จเป็นเพลงเพิ่งจะมาเสร็จตอนนี้แหละครับ
ครับผมแล้วแล้วทั้งหมดนี้ เป็นเพลงที่ออกมาแบบแล้วแนวเป็นออกเป็นแบบ ดนตรีหนักขึ้นเนี่ยนะฮะเขาเรียกว่าเป็นแนวอะไรครับ
เออมันเป็นแนวตั้งนะจริงแล้ว
เป็นเป็นแนวตั้งเหรอพี่
ล้อล้อเล่นล้อเล่นครับ มันเป็นแนวแบบคือผมพยายามผสมผสมแนวดนตรีหลายแนวในเพลงเดียวกันนะครับซึ่งซึ่งก็ไม่รู้ว่าความคิดนี้เนี่ยมันมันมันเริ่มต้นมาจากไหนเพียงแต่ว่าเราอยากลองเล่นอะไรที่เราไม่เคยเล่นนะก็เลย
<laughs> ครับ
ออกเป็นอย่างที่ได้เห็นกันนะครับ
อ๋อมีมันมีมันมีชื่อเฉพาะเจาะจงไหมว่าเป็นแนวนู้นแนวนี้อะไรอย่างนี้มีไหมพี่
พี่หลุยส์ลองนึกแนวดิมีไหม
ก็ถ้านอกจากแนวตั้งแล้วคงเป็นแนวนอนแล้วครับ
ก็เป็นแนวนอนเหรอครับโอเคครับพี่งั้นผมไม่ถามครับ
เราไม่อยากบัญญัติเอ่อว่าว่าว่าแนวมันเป็นแนวอะไรมากกว่าครับอยากให้ให้คนที่ฟังได้ตัดสินใจเอาดีกว่าครับ
อ่าฮะ ว่า
จริงๆเป็นเรื่องดีนะครับคืออยากให้คนทางทาง Gift Angel ช่วยลองนึกดูว่าบาร์บี้เพลงนี้เนี่ยเรียกว่าแนวอะไรเพราะผมเองก็อยากรู้เหมือนกันอยากจะบอกคนที่จะมองดูกันว่าเป็นเพลงแนวอะไรครับอ่า
เออ ครับครับผมครับผมครับผมและที่ผ่านมาเนี่ยพี่ระหว่างเพลงนี้ที่เป็น sound ดนตรีหนักๆแล้วก็พูดถึงเรื่องของซิงเกิลนี้เนี่ยฮะก่อนวันสุดท้ายเนี่ยมันมีความเป็นไปเป็นมายังไงครับพี่
อ่าความเป็นไปเรื่องของดนตรีอย่างที่บอกไปนะครับว่าเราลองเล่นอะไรที่เราไม่เคยเล่นกันนะครับส่วน
ครับ
เนื้อหาที่ผมแต่งขึ้นมาเนี่ยมันก็ผมพยายามอยากจะบอกคนคนฟังนะว่าว่าว่า อยากให้คนเราเนี่ยมองมองถึงเวลาณปัจจุบันนี้มากกว่าเพราะว่า ผม ผมเชื่ออย่างว่าทุกคนเนี่ยสุดท้ายแล้วเนี่ยตอนจบมันเหมือนกันครับผมผมเชื่อเสมอว่า นาฬิกาที่มันเดินอยู่ทุกวันเนี่ยมันไม่ได้เดินไปข้างหน้ามันกำลังเดินย้อนกลับเพราะว่า
ครับผม อือหือ
จุดจบทุกคนมันมันเหมือนกันครับผมเลยอยากให้ให้
ใช่ไหม
ให้คิดถึงเวลาที่เป็นอยู่ ในตอนนี้มากกว่าอยากให้มีความสุขกันใช้ชีวิตเต็มที่มากกว่าครับ
อ๋อเป็นเพลงที่คล้ายๆกับสื่อความหมายเห็นว่าตอนนี้ยังไม่ได้ทำอะไรให้รีบทำไปเลยอะไรประมาณนี้ใช่ไหมครับ
คล้ายๆอย่างนั้นครับผม
อ่าครับผมทีนี้พี่ต้าครับพูดถึงเรื่อง เอ็ม วี กันบ้างดีกว่าพี่ได้มีส่วนร่วมยังไงหรือว่าได้มีส่วนที่เข้าไปทำอะไรกับ เอ็ม วี ตัวนี้บ้างไหมเอ่ย
อ่าผมมีส่วนร่วมเกือบจะเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเพราะว่าผมมีส่วนช่วยกำกับนะมีนะมีเพื่อนมีรุ่นน้องคนชื่อคุณเบิร์ตเป็นแบบมากำกับแล้วผมก็ช่วยกำกับด้วยกันสองคนนะครับก็ ก็ทำกันเองครับคือเหมือนกับว่าเรา เรามีภาพในหัวเราเพราะเราแต่งเพลงมาเราทำเพลงกันมาเรามีภาพในหัวเราก็เลยรู้สึกว่า ก็
ต้องเป็นต้องเป็นภาพ
ถ้าอยากจะให้ เอ็ม วี เป็นอะไรก็ทำมันเองแล้วกันว่าก็เลยทำเองเลยแล้วกันครับ
โอ้โหทีนี้กระแสตอบรับพี่คิดว่า น่าดีใจไหมเพราะว่าหายไปแปดปีกับความรู้สึกที่แบบเฮ้ยเพลงลงวันแรกปุ๊บเนี่ยคนเข้าไปดูเยอะมากอย่างนี้พี่มีความรู้สึกยังไงบ้างครับ
อ่าผมรู้สึกมันเหมือนกับเหมือนจีบสาวแล้วได้พาสาวไปเที่ยวครับรู้สึกดีครับเหมือนกับว่า
โอ้โหขนาดนั้นเลยเหรอพี่
ตื่นเต้นปนกับปนกับมีอารมณ์เล็กน้อยเลยครับ
อ่า อือฮึอือฮึแล้วทีนี้พี่ครับแล้วในในอัลบั้มนี้คิดว่าน่าจะมีเพลงต่อๆไปที่เป็นเพลงออกเป็นออกกึ่งหวานๆเหมือนกับในในยุคก่อนๆไหมครับ
เอ่อเราเราก็มีเพลงที่เรากำลังทำอยู่บ้างนะแต่ว่าผมยังให้คำตอบไม่ได้ว่าว่าว่าเพลงต่อไปจะเป็นยังไงแต่ว่าเราจะพยายามไม่ทำ เราจะพยายามทำสิ่งที่ไม่ซ้ำกับเดิมครับเพราะว่าเรารู้สึกว่า มันทำให้เราตื่นเต้นกว่าครับก็เลยก็เลยอยากให้เราฟังว่าอันต่อไปจะเป็นยังไงครับแต่ว่าในตอนนี้เนี่ยอยากให้อยากให้คนที่เขารู้จักเราเนี่ยได้ฟังซิงเกิลนี้ก่อนหรือว่าถ้า คนที่ยังไม่รู้จักนะเขาอยากให้คนที่รู้จักเนี่ยแนะนำเพื่อนให้ฟังหรือว่าลองมาโหลดดู เอ็ม วี กัน
อือฮึ
แล้วเขาอยากให้วิจารณ์มาครับลองเข้าไปใน Facebook ของเราได้ทาง Smallroom ครับอยาก
ครับ
อยากฟังความความคิดเห็นจากเพื่อนๆครับผม
อ่าฮะงั้นเอาเป็นว่าพูดถึงเรื่องของการฝากฝากเพลงฝากซิงเกิลฝากเรื่องของ เอ็ม วี งั้นให้พี่ต้าแล้วก็พี่นัทแล้วก็พี่ทิวลิปช่วยแนะนำหน่อยครับว่าสามารถเข้าไปดูได้ยังไงบ้างหรือว่าสามารถที่เข้าไปดูตรงไหนอะไรยังไงบ้างครับพี่
อ่าก็คือเราจะมีช่องช่องทางดาวน์โหลดเพลง ก่อนวันสุดท้ายนะครับอ่าเพลงรอสายและเพลงเต็มครับเข้าไปกดดอกจันสี่เก้าสองห้าหกเจ็ดครับกดหนึ่งสองหกครับ
ครับ ครับผม
นี่คือดาวน์โหลดเพลงนะครับก็
ครับ
อีกช่องทางหนึ่งก็คือ Facebook ครับเข้าไปที่ Smallroom ครับแล้วก็จะมีลิงก์บาร์ของบาร์บี้ต่อไปจะเช็คอ่าคิวตารางงานหรือว่าความเคลื่อนไหวของเราได้ครับ
สามารถ
ไปคอมเมนต์ไม่ได้ครับ
อ๋อสามารถเข้าไปดูได้ว่าตอนนี้พี่ต้าจะไปที่ไหนบ้างแล้วก็วงบาร์บี้จะไปที่ไหนกันบ้างใช่ไหมครับ
จะไปเละๆที่ไหนกันบ้างครับ
<laughs> โอเคพี่ขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับครับผมสวัสดีครับเจ้าครับ
ขอบคุณครับผม ครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณว่าคุณวงบาร์บี้มากเลยนะครับ
ครับผม
ครับผมสวัสดี
ครับสาธุครับ
ครับสวัสดีครับ